สวัสดีค่ะ วันนี้น้องลินลินกับคุณแม่ ตื่นแต่เช้าเลยค่ะ ตื่นเช้าไปทำอะไรกันคะ ทำบุญนะ เราเตรียมของทำบุญเยอะเลยเนี่ยค่ะ ของทำบุญ ต่อไปเราก็ไปกันเลยนะทำบุญนะให้แม่ยกของไปวางก่อนนะคะ รอแม่แป๊บนึงนะ ไปเลย เราเดินออกไปกันแล้วนะคะ ไป เดินออกไปแล้ว เร็วเดินไปกันอ่ะนี่ค่ะ <laughs> มืดจังเลยเนาะ มืดจังเลยเนาะไป
แม่ปลุกหนูไม่ตาเลยมืดแล้ว
โอ้ยตื่นเช้าแล้วลูกค่อยๆเดินนะคะ ค่อยๆเดินนะ มาแล้ว ลินมาแล้วอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวแม่ไปหยิบเก้าอี้มาให้หนูก่อนนะคะ หนูนั่งรอแม่ตรงนี้ก่อนนะคะ
ได้ไหม
ได้ค่ะ มาแล้วแม่เอาเก้าอี้มาให้น้องหลินอุ้ยทำไมมืดจังเลย ทำไมมืดจังเลยคะ แน่ ตื่นเช้าทำบุญเนาะ
แม่ดูค่ะ
ยุงกัดเหรอคะเดี๋ยวแม่ไปเอายามาพ่นกันยุงให้หนูนะ แต่หนูรอตรงนี้แป๊บนึงนะคะ ได้เลย ได้เลยค่ะ พระมายังคะ ไม่มาเนาะ ดูขึ้นมาดูก่อนนะ โอ้ยังไม่มาเลยอ่ะ รอก่อนเนาะ
อาจารย์
ได้ค่ะ ลินลินนั่งเรียบร้อยเลยค่ะดูสิ อาหารมีกี่อย่างเนี่ยมีเยอะเลยเนาะ ทำบุญเยอะเลยเนาะ เดี๋ยวน้องลินลินกับคุณแม่ไปทำบุญก่อนนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> ตอนนี้เราทำบุญกันเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้เรายังไม่ไปเรากลับมาใหม่ใช่ไหมคะ ลินลินทำบุญกับแม่เป็นยังไงบ้างคะ สาธุหลวงพ่อให้พรยังไงคะ ให้สุขภาพแข็งแรงให้น้องลินเรียนหนังสือเก่งๆให้เป็นเด็กดีด้วยใช่ไหมคะ แล้วอะไร
นี่แล้วไหมนี่แล้ว
เออแม่นะคะ แม่ก็รักหนูที่สุดเลยนะ
นี่แล้ว นี่แล้ว
อะไรนะคะ
นี่แล้ว
อยู่รวมแล้ว ลินลินไปจริงๆแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไม่แล้ว
อิ่มบุญใช่ไหมคะอิ่มบุญไหม อิ่มบุญไหมคะ อิ่มบุญเลย บ๊ายบาย